ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ แอดเกม ด้วยนะครับ วันนี้ แอดเกม จะมีวิธีการสอนการ transfer ไอ ดี อย่างถูกวิธีเพื่อป้องกัน ไอ ดี หายนะครับผม
Okay.
จะเป็นยังไงงั้น เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่า วิธีการ ผูก ไอ ดี เข้ากับ Facebook และวิธีการ transfer ไอ ดี อย่างถูกต้องทำกันยังไง ตามกันไปดูครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราคลิกที่ปุ่มสามขีดข้างๆกล่องของขวัญนะครับ กดคลิกเข้าไป และมันจะมีคำว่า transfer data นะครับ ที่เป็นรูปโทรศัพท์แล้วมีตัวอักษรขึ้นมาเนาะ หัวอักษรขึ้นมาอย่างนี้ ให้เรากด คลิกที่คำว่า transfer data เงื่อนไขของการ transfer ไอ ดี หรือการโยกย้ายสลับสับเปลี่ยน ไอ ดี จะมีดังนี้นะครับผมหนึ่งเลยก็คือ ไอ ดี ที่มีการ transfer แล้วนั้นจะอยู่ได้ สามสิบ วัน ถ้าหากไม่มีการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับผม แต่ถ้าหากเรามีการล็อกอิน ไอ ดี เพื่อเข้าสู่ระบบแล้ว จะสามารถ transfer เพื่อขอ ไอ ดี และ password จากระบบได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบเกม นั้นๆ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับจากตอนที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบครั้งล่าสุดนะครับผม ให้เราเข้าให้เรากดที่ปุ่มโอเค และกดที่ปุ่ม issue transfer ไอ ดี จะอยู่ตัวที่สองนะ ให้เรากดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ password ที่เราต้องการนะครับผม จะเป็นตัวเลขหรือจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษก็ได้ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้ว ก็จะมีคำว่า register this password มันจะเป็นแสงสีฟ้าขึ้นมานะครับ ให้เรากดเข้าไปและ ไอ ดี และ password จะปรากฏขึ้นมาทันทีหลังจากที่เรากดปุ่มนี้นะครับผม เพื่อเป็นการเก็บ ไอ ดี นั้นไว้แล้วล็อกอิน ไอ ดี อื่นเข้าสู่ระบบ หรือ จะเป็นการนำ ไอ ดี นั้นไปขายต่อ หรือสลับสับเปลี่ยนเครื่องก็ตามให้เรากดจากตรงนี้นะครับผม และอีกกรณีหนึ่งคือการผูก ไอ ดี ไว้กับ Facebook นะครับผม ให้เรากดที่ปุ่ม Link to Facebook Account นะครับผม กดเข้าไปเลย หรือปุ่มที่สามนะครับ มันจะขึ้นเป็น Account ไอ ดี และ Player Name นะครับผม ซึ่งถ้าเรากดแล้ว มันจะขึ้นคำว่า Link to Facebook Account Success ก็คือเราสามารถผูก Facebook นั้นเข้ากับ ไอ ดี เราได้แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปกดปุ่ม Remove Link ออก นั่นแสดงว่าเราต้องการจะเปลี่ยน Facebook หรือเปลี่ยน ไอ ดี เพื่อนำ Facebook นี้ มาผูกกับ ไอ ดี หลักหรือ ไอ ดี ที่เราต้องการผูก แต่การ remove link Facebook ดังกล่าวนั้น จะสามารถกดผูกคืนได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่า ไอ ดี จะหายหรืออะไร ถ้า เรากดผูกกลับไปแล้ว ไอ ดี จะไม่หาย แต่ข้อควรระวังคือ ถ้าเราผูก Facebook เข้าสู่ ไอ ดี แล้ว การสลับ ไอ ดี ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดจากทางระบบ มีโอกาสที่ ไอ ดี จะหาย อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับ ต้องระวังกันด้วย และหวังว่าข้อมูลต่างๆที่แอดมินได้ทำนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับสมาชิกเพื่อนๆในกลุ่มทุกๆคนนะครับผมก็ยังไง มีโอกาสจะทำคลิปหลายๆคลิปออกมาให้ได้รู้ประโยชน์ ต่างๆในกลุ่มนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้แหละครับขอบคุณมาก